สวัสดีครับ ห้า นาทีรู้เรื่อง ประเด็นเรื่องการถกเถียงของอารอน วานบิสซาก้ากับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับมีข่าวคราวมาประมาณ สองสาม วันแล้วมันเป็นการดีเบตเกิดขึ้นครับในรายการ The Football Show นะครับของทาง Sky Sports ซึ่งคนที่ถูกตั้งคำถามคนแรกก็คือแกรี่ เนวิลเป็น commentator ของ Sky Sports ด้วยนะครับแล้วก็ ด้วยตำแหน่งที่เคยเล่นมานะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะฮะเล่นแบ็คขวามาด้วยเขาเลยโยนคำถามไปครับว่าอ้าวเทียบกันตอนนี้นะฮะวานบิสซาก้าของแมนยูไนเต็ดกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ของลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นยังไงบ้างเปรียบเทียบกันให้ฟังหน่อยนะฮะ The Nev แกก็บอกว่าอืมจริงๆต้องยอมรับนะว่าตั้งแต่โอ้โหนานหลายปีแล้วตั้งแต่เขาเลิกเล่นมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นแบ็คขวาคนไหนที่เล่นเกมรุกได้มันเท่ากับเทรนต์มาก่อนคือคนสุดท้ายที่เขานึกถึงเนี่ยก็คือมาร์กอส คาฟูครับ แบ็คขวาทีมชาติบราซิลกัปตันทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี สองพันสอง นะบุกมันมากสนุกสนานมากนะครับเล่นและแบบหวือหวาฮือฮาตลอดนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าวัดกันในการเล่นเกมรับมาประเด็นอยู่นี้นะฮะวัดกันในการเล่นเกมรับนะฮะ แกรี่ เนวิลก็ยังยืนยันว่าวานบิสซาก้าเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีกว่า อืมอันนี้หนึ่งล็อกนะหนึ่งล็อกนะครับอีกหนึ่งล็อกเพิ่งมาเมื่อคืนนี่เองครับ อ่าเป็นการให้สัมภาษณ์ของทาง พาทริก ฟานันโทครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของวานบิสซาก้าที่อยู่คริสตัลพาเลสนะฮะฟานโทเนี่ยเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับ อ่าก็เหมือนกันครับคำถามเหมือนกันลองเปรียบเทียบกันเป็นยังไงบ้างนะฮะเขาก็พูดคล้ายๆกันครับ อ่าฟานโทเนี่ยบอกว่า อ่า defensive come first ในฐานะการเป็นกองหลังนะฮะเกมรับต้องมาก่อนซึ่งถ้าเล่นเกมรับเนี่ยวัดกันที่เกมรับเนี่ยเขายังมองว่าวานบิสซาก้าทำได้ดีกว่าเทรนต์นะฮะแต่ก็ต้องยอมรับครับว่า เกมรุกความหวือหวาต่างๆจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์นะฮะของเทรนต์มันมันชัดเจนมากกว่าแล้วก็มีประเด็นที่พูดถึงว่าถ้าให้เทียบกัน ลองไปถามแบบนักเตะเกมรุกนะครับว่าว่าอย่างเช่นวิลฟรีด ซาฮาเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าอยากเจอใครระหว่างวานบิสซาก้ากับเทรนต์ ฟานโฮบอกว่าเชื่อได้เลยครับว่าวิลฟรีด ซาฮา อยากเจอเทรนต์มากกว่าเพราะว่าเอาชนะได้ง่ายกว่าในการเลี้ยงหลบอะไรประมาณนี้หรือไปถาม ราฮิม สเตอร์ลิงก็น่าจะได้คำตอบคล้ายๆกันคืออยากเจอเทรนต์มากกว่า เพราะว่าวานบิสซาก้ามันเล่นเกมรับได้ดีอะนะครับประมาณนั้น ผมก็ฟังแล้วโอเคครับมันเป็นแค่ความคิดเห็นนะฮะมันจริงๆมันก็ไม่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 มีแบบถูกหรือผิดนะครับเพียงแต่ว่าเออถ้ามองในในความเป็นธรรมนิดหนึ่งหรือว่ามองในความเป็นกลางนิดหนึ่งครับมันก็เหมือน เราจับเด็กนักเรียนสองคนแล้วก็มาวัดคะแนนสอบกันที่ เฉพาะเอาเป็นวิชาชีววิทยาด้วยกันอ่ะ สมมติว่าถ้าเป็นวิชานี้ วานบิสก้ามันอาจจะได้คะแนนมากกว่านะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเทรนต์จะเป็นนักเรียนที่แย่กว่านะฮะอ่าผมใช้คำนี้แล้วกัน มันมี ประเด็นที่เราถามถึงว่าแล้วทำไมเทรนต์ถึงเล่นเกมรุกได้ดีกว่าหรือมีส่วนร่วมในเกมรุกได้มากกว่าเนี่ยอันนี้มันต้อง ยกทั้งองค์รวมครับทั้งวิธีการเล่นทั้งสไตล์การเล่นนะฮะซึ่งของแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วลิเวอร์พูลเนี่ย ทำลายล้างเต็มเหนียวแล้วเทรนต์เนี่ยถือว่าเป็น key man ในเกมรุก ของเยอร์เก้นคล็อปในยุคนี้นะฮะ เขาจะสามารถตะบึงควบได้อย่างขึ้นหน้าเต็มที่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีตัว support ข้างหลังเนี่ยคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นตรงกลางอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่พร้อมจะมาอุด วิ่งไล่ให้ปัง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 หรือเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาอย่างโจโกเมสที่มีความเร็วเพียงพอที่จะขึ้นมาอุดรอยตรงที่เขาขึ้นไปครับที่เทรนต์วิ่งขึ้นไปแล้วนะเวลาโดนสวนกลับเลยก็ตามแต่จะเป็นสองคนนี้ครับที่คอยจะจะ support ให้เพราะฉะนั้นเนี่ย เทรนต์เลยมีอิสระในเกมรุกมากขึ้นซึ่งคล็อปจะถามว่าเสี่ยงไหมคือถ้าถามตรงนี้มันเป็นการเสี่ยงที่ถูกต้องอยู่แล้วครับเพราะว่าเทรนต์แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะถามความแตกต่างมันอาจจะเป็นต้องมองในที่ องค์กรรวมวิธีการเล่นรวมของสโมสรมากกว่านะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปถ้าเราเปรียบเทียบเป็นนักเรียนนะฮะ ถ้า วานบิสซาก้าเป็นนักเรียนที่ได้คะแนนสอบชีววิทยามากกว่าหรือดีกว่าเทรนต์ก็โอเคครับก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็นข้อโต้แย้งใดๆนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าใครเป็นนักเรียน โดยรวมที่ดีกว่าจริงๆนะฮะ เกรดเฉลี่ยออกมาเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเทรนต์ น่าจะยังได้เกรดเฉลี่ยมากกว่าวานบิสซาก้า หรือถ้ายังลองย้อนกลับไปถามทางพาทริกฟานันโทนะฮะที่เขาบอกว่าเฮ้ยลองไปถามวิฟิซาฮาสิลองไปถามราฮิมสเตอร์ลิงดูสิว่าอยากเจอใครมากกว่ากันระหว่างเทรนต์กับ บิสซาก้านะครับถ้าอย่างนั้นลองต้องคำถามตั้งครับว่าอ่ะในฐานะที่ ย้อนกลับไปถามฟาดันโทนะครับว่าในฐานะที่คุณเป็นแบ็กซ้ายเนี่ย คุณอยากเจอคู่แข่งแบบไหนมากกว่ากัน ผมเชื่อว่า ถ้าแบบตอบแบบไม่มี อคติหรือใดทั้งสิ้นนะฮะ ผมเชื่อว่าฟานโฮน่าจะตอบว่าบิซากาเพราะว่ารับมือได้ง่ายกว่าเวลาเจอเกมรุกของเทรนต์ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับว่าคุณยืนอยู่จุดไหนมองเห็นอะไรบ้างแล้วก็ประมวลผลออกมาเป็นแบบนี้นะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะมันคือความคิดเห็นครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับสวัสดีครับ